สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS ในของวันนี้หรือว่าคลิปนี้เราจะมาในของแอปพลิเคชันที่ทำการหาเงินจากการเล่นเกม หรือว่าแอปที่หาเงินฟรีนะครับ ก็คือแอปนี้ Play and Win นะครับผมก็ชื่อตามนี้เลยสำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาโหลดใน Play Store ได้ ก็หาโหลดใน Play Store ได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปในของการสมัครและการทำงานในของแอปหาเงินฟรีเข้าในของ บัญชีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ ว่ามันถอนเงินเข้าในของบัญชีอะไรนะ ในของแอปนี้ถ้าใครที่สนใจกดลิงก์จากใต้คลิปมาได้ หรือใครจะมาโหลดแอปใน Play Store ได้ทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เรากดเปิดไปได้เลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต กดเปิดไปสมัครกันได้เลยนะครับ กดไปเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับผมถ้าใครเปิดมาแล้วก็จะมาเจอในของหน้านี้เนาะก็จะมีให้เราเลือกภาษานะก็ตรงนี้จะเป็นของภาษานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นภาษานะครับผมและฝั่งนี้ก็จะเป็นสกุลเงิน ผมก็จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็สกุลเงินดอลลาร์นะครับผมจะเลือกตามนี้นะกดไปที่อังกฤษ พอเลยเลือกแล้วมันจะเขียนคำว่า ตัวหนังสือมันจะเป็นตัวสีขาวนะครับ พอทุกคนเลือกเสร็จแล้วให้เรากดจากข้างล่างนี้เลยนี่มันจะมีคำว่า continue อะไรประมาณนี้นะครับผมให้เรา กดเข้าไปได้เลย กดเข้าไป กดมาแล้วก็จะมาเจอในของหน้านี้ใช่ไหมให้เราแตะหน้าจออีกทีนึงนะให้เรากดแตะหน้าจออีกทีนึง แต่เสร็จแล้วนี่มันจะมีประมาณนี้ให้เรากดติ๊กจากข้างล่างนี้อีกทีนึงนะครับมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้เรากดติ๊กเข้าไปและก็กด อีกทีนึงก็คือตรงนี้กดตรงนี้อีกทีนึงนะให้เรากดเข้าไปเลยนะฮะ โอเคกดเข้ามาแล้วก็จะมาเจอในของหน้านี้กันเลยสำหรับเพื่อนๆถ้าใคร ล็อกอินมาในของตัวแอปที่ทำการหาเงินหรือว่าทำการหาเงินจากการเล่นเกมนะครับผมก็คล้ายๆในของตัวแอปที่ผมเคยรีวิวไปนะครับเป็นตัวแอปไหนมันคล้ายๆตัวแอปไหนเดี๋ยวไปดูกัน ก็คล้ายๆในของตัวแอปนี้นะครับผมซึ่งผมคิดว่า2แอปนี้น่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับผมคิดว่าใน2แอปนี้น่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกัน ในการหาเงินจากการเล่นเกมซึ่งสามารถหาเงินได้จริงนะครับก็มีคลิปวิธีในการถอนหรือว่าการทำการถอนเงินแล้วนะ เรามาแล้วเดี๋ยวเราไปสมัครกันดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็มาสมัครนะครับผมการสมัครก็ให้เรากดไปที่หน้าโปรไฟล์ตรงนี้นะครับให้เรากดหน้าโปรไฟล์ตรงนี้และให้เรากดเข้าไป พอเรากดมาแล้วก็จะมีให้เราล็อกอิน ให้เราล็อกอินผ่านในของอีเมลนะครับ การล็อกอินผ่านอีเมลนี้ผมขอแนะนำให้เราใช้อีเมลที่เราสมัครในของ PayPal นะครับ เราใช้อีเมลที่เราสมัครของ PayPal ก็คือของ PayPal แล้วก็ในของตัวเกมนี้เป็นอีเมลเดียวกัน ให้เราสมัครในของอีเมลเดียวกัน เวลานี่ฮะเวลาในการถอนมันถึงจะถอนไม่มีปัญหาเนาะโอเค ผมขอจะเลือกเป็นอีเมลนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็กดไปที่อีเมลได้เลยนะครับ ก็ทำการเชื่อมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเราเชื่อมในอีเมลของเราแล้วมันก็จะขึ้นมาในของหน้าโปรไฟล์ของเราเลยอีเมลของเราเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะ ส่วนเมนูข้างล่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปกดดูนะครับ เมนูที่1ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ประวัติในการถอนอะไรประมาณนี้เนาะก็นี่ครับผมนี่น่าจะเป็นประวัติอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวกดอันที่ 2 อันที่ 2 ก็คือเป็นของทางด้านภาษาที่เราเลือกอันเมื่อกี้เลย อันที่ 3ก็จะเป็นรางวัลสำหรับคนชนะหรือว่าเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะครับ ได้รับรางวัลตามที่เขา กำหนดเอาไว้เราก็จะได้รับเหรียญเพิ่มนะครับ ส่วนอันที่ 4 นี้ก็จะเป็นช่องทางในการติดต่อในของแอปตัวนี้ว่าเราจะติดต่อเขาไปทางไหน เราก็สามารถติดต่อได้โดยการกดจาก ข้างล่างสุดท้ายนี้เลยนะครับ เป็นช่องทางในการติดต่อนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเรากดมาในตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ให้เรากดจากตรงนี้ปุ๊บมันก็จะโผล่มาในของหน้านี้นะครับ พอโผล่มาแล้วนะครับ หน้านี้ก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ผมที่ อยากหาเหรียญเยอะๆนะครับ ก็สามารถหาได้ โดยการ โหลดแอปพลิเคชันนะ เขาบอกว่า คุณได้เล่นผ่าน 3 นาทีเนาะได้รับสักประมาณ3คะแนนเหรอ3กิฟอะไรประมาณนี้แหละ แต่ดูๆแล้วนะครับ <laughs> ผมได้แค่ 2 เองนะ มันขึ้นมาแค่ 2 แต่ไม่เป็นไรครับผมขึ้นมาแค่ 2 อันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเช็คอินดูสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเช็คอินด้วย นี่คือเป็นการเช็คอินนะครับรายวันที่เราจะรับเหรียญฟรีนะครับข้างบนนี้ เช็คอินหรือว่าล็อกอินรายวันก็กดไป กดปุ๊บนี่ผมจะได้ 1 อีกนะครับผมแล้วก็กดโอเคนะมันบวกมาเป็น 3 แล้วใช่ไหมล่ะนี่ครับผมมันบวกมา 3 ละ ส่วนตรงนี้จะเป็นแบบสอบถามนะครับผมอันนี้ นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแบบสอบถาม ถ้าเราทำแบบสอบถามผ่านเราจะได้คะแนนอยู่ที่ 300 ส่วนเรื่องในการถอนประมาณเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปกันทีหลังนะครับ อันนี้ทำแบบสอบถามอยู่ที่ 300ไหนลองกดไปที่ตรงนี้ดูครับผมนี่กดมาปุ๊บแล้วก็กดอีกทีนึง กดตรงนี้อีกทีนึง ก็จะโผล่มันในของนี้ ก็สามารถทำแบบสอบถามได้ทำการ ทำแบบสอบถามก็กดจากตรงนี้ไปทำได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมนะครับดาวน์โหลดเกมหรือว่าดาวน์โหลดแอป ถ้าเราไปโหลดเกมหรือว่าโหลดแอปมา เราก็จะได้คะแนน 350 หรือว่า 350 เหรียญอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปดาวน์โหลดดูนะครับ กดเลยนะครับนะผมจะไปดาวน์โหลดให้ทุกคนดูกดจากตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป โอเค โผล่มาในของหน้านี้ใช่ไหมล่ะ อันที่ผมเคยโหลดเอาไว้ก่อนที่แล้วนะครับก็คือในของตัวแอป ตัวแอปนี้ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน น่าจะใช่นะนี่ใช่ในของตัวแอปนี้เลยนะครับ Game and Earn นะครับก็เป็นในของตัวแอปนี้นี่ Game and Earn ซึ่งผมได้ทำการดาวน์โหลดเสร็จไปที่เรียบร้อยละถ้าผมดาวน์โหลดเสร็จผมจะได้ประมาณ400เหรียญนะ เดี๋ยวลองกดไปจากตรงนี้ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ กดเข้าไป โอเคนะครับ รอสักครู่นะครับผมรอหน้าจอมันโหลดก่อนเนาะ ถ้ามันโผล่มาในของหน้านี้นะครับถ้ามันโผล่มาในของหน้านี้ก็ให้เรากดไปที่เปิดในแอป Play Store นะครับก็ให้เรากดเปิดเข้าไป รอหน่อยนะครับผม กดไม่อนุญาตไป ได้ไหม ไม่ได้ต้องกดอนุญาต อนุญาตก็ได้ครับผมโอเค กดอนุญาตปุ๊บเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวผมขออัปเดตตัว เกมนะครับผมถ้าใครยังไม่ติดตั้งก็สามารถติดตั้งได้นะเดี๋ยวผมขออัปเดต ตัวแอปหรือว่าตัวเกมนี้สักครู่นะครับ โอเคเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรากดเปิดเข้าไปได้เลย สำหรับใครที่โหลดแอปแล้วก็ทำตามนี้นะเราเข้ามาในของตัวแอปเกมเมื่อกี้แล้วก็ให้เรากดจากอันเมื่อกี้แล้วก็มาในของ Play Store แล้วก็กดเข้ามาในตัวเกมนะครับมันถึงจะได้รับเหรียญนะครับเอาแป๊บนะฮะเข้ามาตัวเกมเฉยเลย กดออก นี่ครับผมในนี้ก็เป็นตัวเกมเก่านะครับผมที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปนะครับก็ตอนนี้ผมใกล้จะทำการถอนได้ละนะ ผมเข้ามาแล้วนะครับก็กดปากออก กดปากตัวเกมนี้ออก เอาออกครับผม ปาดไปให้หมดไหนลองเข้าตัวนี้ชี้ได้เหรียญยัง ได้แล้วนะครับผมผมได้มาแล้ว400แล้วเห็นไหม นี่ครับผมผมได้400จากการดาวน์โหลดตัวแอปนี้ ขึ้นมาข้างบนแล้วได้มาแล้วนะครับถ้าเราอยากได้อีกเราก็ทำการดาวน์โหลดแอปตัวนี้เราก็จะได้อีกนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ กดเอาไป ตรงนี้ก็จะมีการหลายๆอย่างนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นการเล่นเกมนะ อันนี้อ๋ออันนี้เป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกมนี่อันนี้เป็นเกม อันนี้มีเกมให้เราเล่น เกมจิ๊กซอว์และอันนี้ก็เป็นแบบสำรวจเนาะเป็นทำการแบบสำรวจ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเกมนี้ด้วยโอ้โหเกมมากมายครับผมอะเล่นเกมก็สามารถทำการหาเงินได้นะครับผมอะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในของตัวเกมกันตัวเกม ก็มันน่าจะไม่ยากนะเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นดูมาในของตัวเกมนี้ก่อน กดไปที่เกม แล้วก็กดไปที่โอเคให้เรากดไปที่โอเค เดี๋ยวลองดูนะฮะอันนี้ชิซอให้เราตั้งอะไรล่ะ เดี๋ยวนะฮะ อ๋อ เราต้องจำภาพเมื่อกี้แล้วก็เอามาตั้งใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยว ไม่ได้ดิ อ๋อ ประมาณนี้ โอเค <laughs> เล่นไม่ค่อยเป็นฮะ เดี๋ยวก่อน เอาไม่ใช่ละ งง เดี๋ยวจำไม่ได้ <laughs> ถูกไหม ปึ๊บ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  เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย งง ไม่น่าใช่ฮะ ไม่น่าใช่ น่าจะผิด เมื่อกี้ยังไม่ได้จำภาคเลย อ๋อ ถนนโอ้ยังไม่ทำถนนเลย เรากดอีกอันนึง แล้วก็ไปกดผ้าอีกอันนึงนะ กดผ้าข้างล่าง แล้วก็กดผ้าข้างบนนะ สมมุติว่าผมจะ กดผ้าตรงนี้ แล้วก็ผมกดตรงนี้ แล้วผ้าข้างบนนี้ก็จะลงมาข้างล่างนี้ ก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว งงมาก <laughs> น่าจะมาประมาณนี้ อันนี้มานี่ อันนี้มานี่ โอเค โอ้ หมดเวลาครับผมฮะเขามีเวลาให้เราด้วย โอ้โห ผมไม่ทันนะ ผมเล่นไม่ทัน ถือว่า น่าสนุกนะครับผม เกมนี้น่าสนุกนะฮะ เล่นเกมไปด้วยนะ แล้วก็ได้เงินด้วย เล่นเกมเพลินๆไปครับ ก็ได้เงินด้วยนะ ก็ประมาณนี้ เกมก็มีมากมายเลยนะ ก็ราวๆประมาณนี้ สำหรับใครนะครับผมที่อยากแนะนำเพื่อนก็สามารถแนะนำเพื่อนได้โดยการกดจากตรงนี้เลยนะครับ การแนะนำเพื่อนๆก็สามารถแนะนำได้นะ แต่ว่าการเล่นเกมเขาจะมีจำนวนจำกัดให้เราเล่นด้วย อันนี้มี6ครั้งผมเล่นไปแล้ว1ครั้งก็เหลือ5ครั้งนะครับ มันจะมีหัวใจให้เราเล่นก็คืออยู่ข้างบนนี้ มันจะมีให้เรา มันจะรีหัวใจให้เราประมาณทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ สำหรับใครที่จะเชิญเพื่อนก็เชิญเพื่อนได้โดยการกดจาก ตรงนี้เลยนะครับ นี่ เชิญเพื่อนมาได้นะครับ เดี๋ยวเรากดไปดูนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ครับ การเชิญเพื่อนนี้เราเชิญคนที่1หรือว่าเชิญเพื่อนแต่ละคนเราจะได้ประมาณ200เหรียญนะ เชิญแล้วจะได้200เหรียญนี่ครับผม แล้วก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆ แล้วก็จะได้เงินดอลลาร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เชิญคนที่1ก็จะประมาณนี้เลยนะ100เหรียญ2ดอลลาร์อะไรประมาณนี้200เหรียญ4ดอลลาร์แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ กดจากตรงนี้นะครับผมกดจากตรงนี้นะเมื่อกี้ให้เรากดจากตรงนี้นะครับ มันจะมีเมนูให้เรากดนี่ ตรงนี้ข้างล่างนี้ครับผมไอ้ตรง ลูกศรนะครับผม เราจะกดแชร์หรือกดเชิญก็ได้นะครับ กดเชิญหรือว่ากดแชร์ก็ทำการกดนี้ ตรงนี้คือกดแชร์นะครับ กดเข้าไป กดปุ๊บก็ให้เราคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆไปโหลดแอปพลิเคชันได้หรือจะเรากด คัดลอกQR code ตรงนี้หรือก็คือรหัสแนะนำก็คัดลอกได้นะครับก็ประมาณนี้นะกดกลับ การกดกลับก็กดจากตรงนี้ได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับการเชิญเพื่อน ส่วนในการถอนเนี่ยของตัวแอปนี้นะครับการถอนเงิน ก็ให้เรามาในของเมนูตรงนี้แล้วกันเมนูอันนี้ เรามาในของการถอนเงินนะครับการถอนเงินเดี๋ยวเราไปดูในของการถอนเงินว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูกันก่อน เท่าที่ผมคิดโอเคเท่าที่ผมคิดเอาไว้การถอนขั้นต่ำก็คือ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.29 ดอลลาร์ก็คือ 0.29 นะครับผมดอลลาร์นะครับก็ประมาณนี้ก็จะใช้เหรียญประมาณ 2,000 กว่าเหรียญประมาณ 3,000 เหรียญนะครับก็สามารถทำการถอนได้ละถอนขั้นต่ำแค่นี้เองนะครับผมเล่นเกมเพลินๆไปก็ถอนได้นะครับ การที่เราจะถอนนะครับผมเราต้องกดจากตรงนี้นะครับตรงนี้เขาบอกว่า กี่เหรียญได้ประมาณกี่ดอลลาร์นะครับแล้วก็กดบวกจากตรงนี้ แต่ตรงนี้คือเหรียญของเรานะครับผมมีเหรียญแค่นี้ผมก็ทำการบวกได้แค่นี้นะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ทำการกดบวกแล้วก็กดลบนะครับนี่บวกบวกลบลบนี่ แล้วก็เงินดอลลาร์ก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าจะทำการถอนก็กดไปเลยนะครับ ถ้าเราทำการถอนแล้วก็กดไปที่ ตรงนี้เลยนะซึ่งผมยังถอนไม่ได้นะครับผมก็กดจากตรงนี้เลยนะครับ หรือ ส่วน withdraw ตรงนี้ก็คือให้เราเพิ่มช่องทางในการถอนก็คือ ใส่อีเมลที่เราจะทำการถอนเงินเข้าในของ PayPal ซึ่งการถอนเงินเดี๋ยวเรามาดูว่ามันรองรับกระเป๋าไหนบ้างก็คือมันรองรับแค่ PayPal นะ สำหรับใครที่ยังไม่มี PayPal ก็ถ้ายังไม่อยากทำก็ผ่านได้หรือว่าใครจะมาทำก่อนและรอทางของPayPal เปิดสมัครบัญชีหรือว่าเปิดบัญชีค่อยไปเปิดบัญชีนะครับแล้วก็ค่อยทำการถอนเนาะหรือว่าถ้าใครรอให้ในของ PayPal เปิดก่อนนะครับก็ยังไม่อยากทำก็ผ่านได้นะครับในของตัวเกมนี้ตัวแอปนี้นะครับผมถ้าใครจะถอนก็ให้เราใส่อีเมลเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินแล้วก็กดคำว่า withdraw ซึ่งผมยังไม่สามารถทำการถอนให้ทุกคนดูได้เพราะว่าผมยังเหรียญไม่ครบเหรียญยังไม่ครบไม่สามารถทำการถอนได้ แต่ว่ามันจ่ายจริงไหมจ่ายจริงแน่นอนครับผมอันนี้คือสำหรับคนที่ทำการถอนมาแล้วนะครับนี่หน้าข้างบนนี้นะครับคือคนที่ทำการถอนมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปในของเมนู ที่3กันเมนูตรงนี้ กดไปนี่ ส่วนเมนูนี้นะครับผมก็จะเป็นเมนูสำหรับคนที่ติดอันดับแล้วก็ได้รับเหรียญแล้วก็ได้ทำการถอน เยอะที่สุดก็สามารถมาดูได้นะครับมาดูได้อันนี้เป็นสำหรับคนที่ทำการถอนแล้วก็หาเงินได้เยอะที่สุดนะครับผมนะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมวันนี้ผมก็มาแนะนำในของแอปตัวนี้แล้วกันนะครับผมก็คือ Play Earn นะฮะสำหรับใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะครับเว้ยลืมไป สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเปิดกล่องตรงนี้ก็อย่าลืมเปิดกล่องด้วยนะครับ นี่กล่องจากตรงนี้นะครับ เปิดได้นะครับ เปิดแล้วก็รับเหรียญไปนะ เปิดเข้าไปนะครับ มันจะมีให้เรารีประมาณ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็จะได้เหรียญเนาะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้เปิดก็อย่าลืมเปิดด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนคลิปในการถอนเดี๋ยว ผมถึงขั้นต่ำในการถอนแล้วเดี๋ยวผมจะถอนมาให้ดูนะครับ โอเคเนาะ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ